สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ Dome Vespa Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไป ทำให้รถนะครับ Vespa Sprint นะครับ คันนี้นะครับ เตี้ยลงนะครับ จากที่หลาย ๆ ท่านนะครับ เวลาโทรมาสอบถามนะเวลาจะซื้อรถนะครับ รถมันสูงเนี่ยความสูงของรถเนี่ย Vespa Sprint นะครับ จากพื้นนะครับจากล้อนะครับ ถึงตัวเบาะเนี่ยประมาณ 90 เซนนะเดี๋ยวเราจะไปโหลดลงเพื่อให้การขับขี่มันง่ายขึ้นนะครับ ต้องทำอย่างไรนะครับ ใส่โช๊คตัวไหนนะครับ แล้วถึงจะทำให้เตี้ยลงนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันว่าเวสป้าคันนี้จะโหลดลงได้มากขนาดไหนนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในห้องอะไหล่แต่งนะครับ ในโชว์รูมของเวสป้าวัชรพลนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมา พูดนะครับเกี่ยวกับในส่วนของตัวโช๊คนะ อันนี้เดี๋ยวเราบรรยายทีละรุ่นไปก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรุ่น LX นะครับ ถ้ารุ่น LX เนี่ยโช๊คเดิมก็คือต้นที่ผมถืออยู่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมันจะมี 2 แบรนด์นะครับ ที่สามารถใส่กับ เวสป้าได้นะครับ ก็จะมีในส่วนของ YSS นะครับที่เป็นตัว Eco Line นะครับ แล้วก็เป็นตัวยี่ห้อนะครับ OKD นะครับ Made in Thailand ทั้ง 2 เลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ สมัยก่อนเนี่ย OKD เนี่ยยังไม่ได้มีมาจัดจำหน่ายเนาะก็จะเป็นใช้เควนของ YSS นะครับ ทีนี้ YSS เนี่ยสำหรับของตัว LX นะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบกันมือขวาเนี้ยของผมคือโช๊คเดิมนะครับ อันนี้คือโช๊ค YSS นะครับ โช๊ค YSS ตัวนี้มันจะเตี้ยลงนะครับ ในรุ่นของ LX เนี่ยเตี้ยลงประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ นิ้วหนึ่งนะครับยังเห็นได้ชัดนะ อันนี้นิ้วหนึ่ง ก็สำหรับลูกค้าที่ ขาไม่ถึงนะ เวลาเราขี่รถเวสป้าเนี่ยเราอยากให้เพิ่มความมั่นคงนะครับ ในการ เวลาจอดติดไฟแดงอะไรอย่างนี้นะ เราจะได้มี วาง เท้าได้เต็มพื้นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็ถ้ายังไม่ถึงอีกเราปัดเบาะช่วยเอา แต่ตัวนี้โช๊คตัวนี้เราเป็น มันจะทำให้เตี้ยลงอยู่แล้วนิ้วหนึ่ง นะครับราคานะฮะค่าตัวของตัวโช๊ค YSS ตัวนี้นะครับ 6,900 นะครับแล้วก็เราจัดโปรโมชั่นอยู่ถ้าสมมุติว่าลูกค้าใส่พร้อมออกรถนะครับตอนนี้เราลดให้ 20% นะครับจาก 6,900 เนี่ยเหลือแค่ 5,520 บาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้าอันนี้คือสำหรับตัว YSS นะครับแต่ถ้าเป็นตัว OKD นะครับตัว OKD ตัวนี้นะครับมันก็จะโหลดมาเหมือนกัน นะครับแต่ตัวนี้ผมวัดแล้วนะลงมาประมาณ นิ้ว ประมาณ 10ประมาณ1เซนเกือบ2เซนประมาณ2เซนนะครับตัวนี้2เซนก็เกือบนิ้วนะครับเหมือนกัน OKD ตัวนี้ก็จะได้เป็นเขาจะทำมาเป็นตัว สปริงสีดำนะแต่ตัว YSS ก็มีทั้งแดงแล้วก็ทั้งดำเหมือนกัน OKD ตัวนี้นะครับ ค่าตัวอยู่ที่ 7,500 บาทนะครับตอนนี้ถ้าเราจัดโปรโมชั่นเนี่ยถ้าเราแต่งพร้อมออกรถนะ OKD เราจะลดได้อยู่จาก 7,500 เหลือ 7,000 ถ้วนแล้วกันนะครับตัวนี้นะฮะสำหรับตัวนี้เหลือ 7,000 ถ้วนตัวนี้เหลือ 5,520 นะครับสำหรับลูกค้าที่อยากให้รุ่น LX เนี่ยเตี้ยลงนะครับเราก็ เลือกได้ทั้ง2แบรนด์เลยนะครับแต่ตัวนี้จะเตี้ยลงประมาณ นิ้วหนึ่งนะครับตัวนี้เกือบแล้วกันนะครับของ OKD นะครับ ทีนี้นะครับถัดไปโอเคอันนี้เป็นตัว ของรุ่นนะครับ โช๊ค Vespa Sprint นะครับกับ Primavera ที่มันจะขนาดโช๊คหน้าเนี่ยมันเท่ากันอันนี้ผมเอาของต้นเดิมมาให้ดูนะครับก็ ตัวนี้มันจะมีทั้ง2แบรนด์นะครับที่ใส่ได้นะครับ จะมีตัว YSS นะครับเหมือนกันนะครับแล้วก็มีตัว OKD เหมือนกัน นะครับตัว YSS เนี่ยผมเทียบแล้วนะครับในส่วนของตัวโช๊คเนี่ยขนาดจะ เท่าเดิมเลยนะครับไม่ได้ต่างจากของเดิมนะครับแต่มีกระบอก sub tank นะครับให้นะครับทั้งหน้าและหลังนะครับถ้าเป็นตัวของ YSS นะครับราคา 6,900 เท่ากันนะครับแล้วก็ซื้อพร้อมออกรถเนี่ยเราก็ลด 20% เหมือนกันนะครับ แต่อันเนี้ย ลูกค้านะครับที่อยากได้แบบเตี้ยลงนะครับสำหรับรุ่น Sprint Primavera นะครับมันจะมีเป็นตัวของ OKD ตัวนี้ที่เขาทำมานะครับก็คือเตี้ยลง นะครับตัวนี้ มันจะมี2ตัวมันก็สามารถเอาของ LX มาใส่ก็ได้ที่ผม รีวิวไปตอนต้นนะเราก็แต่มันลงไปได้แค่ประมาณ นิ้วนิดๆนะครับนิ้วไม่ถึงนิ้วแล้วกันอันนี้แต่อันเนี้ยถ้าเป็นของตัว super low นะครับมาใหม่ล่าสุดนะครับอันนี้ที่ทำมานะครับคู่หนึ่งหน้าหลังอยู่ 7,500 นะครับแต่ตัวนี้จะลงไปประมาณ 2 นิ้วกว่าเลยนะครับ2นิ้วกว่าเลยนะครับสำหรับสายที่แบบว่าอยากทำให้โหลดรถแบบลงเยอะๆเลยและขาถึงๆนะต้องตัวนี้นี่แนะนำเลยนะครับค่าตัวอยู่ 7,500 บาทเป็นตัว OKD Super Low นะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปจัดใส่ กับ Sprint คันที่เราจอดอยู่หน้าบ้านนะครับเราได้เป็นรถพรีเซนเตอร์มาแล้ว นะครับเป็นรถของน้องฟิลนะครับ เป็นรถของน้องฟิลนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะไปเปรียบเทียบกันนะครับว่าโช๊คเดิมเนี่ยใส่ขนาดเท่าไหร่นะครับแล้วก็พอมาเปลี่ยนเป็นตัว super low แล้วเนี่ยมันจะเตี้ยลงขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูช่างติดตั้งกันครับว่า เขาจะติดตั้งออกมาแล้วจะได้ผลเป็นอย่างไรนะครับผม โอเคครับตอนนี้เราก็ จัดใส่โช๊คเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้เราใส่โช๊คเป็นตัว OKD นะครับตัว super low นะครับนี่ครับโหลดเตี้ยนะครับเท้าผมเนี่ยเหยียบได้เต็มเท้าเลยนะครับจากที่เราเขย่งประมาณอย่างนี้นะครับตอนนี้เราเหยียบได้เต็มเท้าเลยเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยโหลดลงมาเยอะมากนะครับนี่แล้วก็ไปลอง test มาแล้วนะครับลองขี่มาแล้วนะครับก็นุ่มหนึบนะครับ เพราะว่าโช๊คหน้ามันเตี้ยนะครับนี่เวลาขี่ก็สบายๆเลยนะครับ แต่มี ข้ออย่างหนึ่งนะครับ ที่เป็น สำหรับลูกค้าที่ใส่โช๊คไปแล้วนะครับเพราะว่าตัวเตี้ยเนี่ยองศามันจะเปลี่ยนแล้วของตัวรถนะครับเวลาเราตั้งขาตั้งเดี่ยว นะครับ อาจจะใช้งานได้ไม่เต็มที่นะครับมีโอกาสที่จะพลิกล้มไปฝั่งนู้นได้นะครับต้องระวังนิดนึงนะครับในสำหรับลูกค้าที่เปลี่ยนโช๊ค OKD ตัว super low ไปแล้วนะครับแนะนำให้ใช้ขาตั้งคู่แทนนะครับ นี่ โอเคนะครับ เสร็จสิ้นนะครับ OKD โช๊ค OKD ตัวนี้นะครับ super low นะครับ ราคาเต็ม 7,500 บาทนะครับ แต่ลูกค้าที่ดูคลิปอยู่นะครับ ถ้าสนใจจะติดตั้งนะครับ ผมลดให้ 500 บาทนะครับ เหลือ 7,000 นะครับ ก็สามารถเข้ามาติดตั้งได้ที่ร้านเวสป้าวัชรพลนะครับ แล้วก็หรือว่าทักมาหาที่ Facebook Fanpage ก็ได้นะครับเวสป้าวัชรพลนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ ช่อง YouTube Dome Vespa แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับ ว่าจะมีข้อมูลอะไรดีๆ มาฝากลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับ ใครที่อยากได้ก็ add ไลน์มาด้านล่างนะครับ @domevespa ด้วยนะครับผม แล้วเดี๋ยวไปเจอ EP หน้าครับ สวัสดีครับ